น้ำใสไหลเย็นดีไหลเอ้าอาบซะเถอะ หรือว่าแก้ผ้าลงเล่นรถ
โอ้ ชายซุ่มอยู่ใต้เพิ่นกินเลย
<laughs> ผมพอเห็ดกอพี่น้อง เอ้ยงามแต่ว่าจุ่มๆ มันเป็นเห็ดกอ เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก กำลังจุ่มๆเลย พี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดกอนำกันจ้าเถ่าเอานี่ก่อน มันเห็ดกอดอกเห็ดน้ำหมากเห็ดแดง บ่มีคนมาเห็น
บ่กี่ดอกเอาได้
อืม เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา ปล่อยไปเที่ย เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ ย่างมาตั้งโดนตั้งดี มาพอแล้วจ้าเห็ดไข่ เป็นหมูเลย อีก สองดอกหนึ่ง ดอกนั้น แทงเอาดีกว่า ไข่เขียว อืมที่ผมพอเห็ดไข่ดอกแบบใหญ่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
งามงามงาม อืม จีหน่อยเพียบเลยป่ะ
เอาจงไว้เขาเนาะ
เฮ้ยพี่น้องพออีกแล้วดอกสองดอกใหญ่ๆเลยเห็ดไข่จ้า โอ้ย มีผู้ใดมา เอาได้บ่เนี่ย ไปทางเขายัง จี้ได้บ่ เป็นแต่จี้ได้บ่ อู้ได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 ้ ได้ยังเบิ่ง ยังบ่เสียหาย อืม ยังบ่เสียหายพี่น้องดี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  ดีอยู่ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่พี่น้อง สิเอาได้บ่บุเนี่ย ดอกใหญ่คัก โอ้ยอันนี้เน่า อืม อันนี้ก็เน่า อืมอันนี้เอาได้อยู่แขนอยู่ นี่ก็เอาได้อยู่ แขนอยู่ พอเฮ็ดก็พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ออกเต็มป่าเลย <laughs> ค่ะที่คมมาเก็บ แล้วพี่เถอะย่างเหยียบเด้อเสียอ้อมมาเด้อเสีย เหยียบตั้งกระตาตั้ง
นั่งไป อืม แล้ว
เน่าแล้ว เลือกเอาเฉพาะที่เอาได้ อันนั้นได้สองดอกมันเน่าเด้อ เน่า
บ้านละ เอาวะ
เน่าบ่ ถิ่มรถไปหอดบ้านเถอะเน่า เสีย
อ้าว
<laughs> เป็นอย่างอีกเนาะกวักมือเอิ้นไว้ไว้อีก <laughs> สุดครบเอ้ย พ่อยังไงเถอะ
โอ้ยเห็ดโอ้ย
เห็ดยังไง
เป็นเอิ้นเห็ดอีหยัง
อือเห็ดบก เห็ดบกทางอื่นเพิ่นเอิ้นเห็ดองค์นกเพิ่นก็เอิ้น
เห็ดบกเห็ดน้ำละเท่าเอ้ยบ่ฮู้
<laughs>
แต่จะเป็นเห็ดก็ได้
ปาดแม่นเบิดด้วยนะ โอ้หมูนึงใหญ่นึง
เออที่กินได้เขา
อืม
จะสิเอา
อืม
เบิ่งนี่ละ
ค่อยๆเจ็บแน่ล่ะติ อืม โอ้แม่นเบิดด้วยนะขึ้นมานึงเถอะ ว้า ว้าโอ้ยว้า ว้า อืม
เป็นสิมัน เป็นแม่นพี่น้องเอ้ย
อืม เก็บทั้งพี่ก้อนก็ได้เถอะ จ้ะ
นี่ดอกนึง
โอ้ยข่อยเหยียบนี่เหยียบมันข่อยเหยียบ ข่อย ย่างถอยถอยถอยมา
ตกหลุมไฟใหม่เงาไม่อีพ่ออีแม่
อืม
จึกลงมาเดี๋ยวว่ามัน
อืม
ตกหลุมน้ำบาดาลเนาะ
นี่เอาว่าเห็ดแดง เห็ดลายๆได้เลือกเอา
เห็ดเลยพี่น้อง
<laughs> นี่แต่เห็ด เห็ดแดง บ่มันก็เหยียบอีกแล้วนะ เหยียบเละเลยบ่ ทั้งพุ่นไปเอาทั้งพุ่นดีกว่า ไม่เห็น ใส่ใบตองไปเถอะจ้ะ มันมืดเลยป่ะ คือบ่จับเทจวกหลด นี่บ่ มือน่ะระวังมือดีๆ ดอกมันใหญ่เลย แขนจุโก้ อืม เดี๋ยวเขา เดี๋ยวจ้ะ เห็ดบกเห็ดก้อเข่าเห็ดโอ่งนกว่าติเพิ่นก็เอิ้นติโอ้ยเหยียบ
นี่แค่
เหยียบไปเกี่ยวให้หยังเถอะเว้ยไป ไปต่อ
เดี๋ยวพี่น้องโคตรทาน จะว่าอย่างน่ะ นี่แหละเพื่อนเอ็นว่า เห็ดทาน
ของแท้เลยที่อยู่ในหลุมทัน
ของเท
มีดเสียบเอาเสียบเอาเลยเพียงเถอะ
บ่
ดอกกำลังน้อยๆอ่อนๆซ้ำนี่ล่ะกำลังกินแซ่บ หัวมันบ่ได้มีแต่นี่เด้พุ่นน่ะมันลงหูไปพุ่นอยู่ในหูก็ ระวังมือ ในหูก็ได้ แม่นเบิดนั่น ดอกอ่อนๆซะนี่แต่มันดอกแก่นี่จะบ่หัวซามันดอก แม่นเบิดเด้น่ะก็เป็นจีหน่อยอยู่พอ
อันนี้ก็แม่น
แม่นดอกใหญ่มันละ
เบิ่งดอกนี้
ทานเลือด มาอันคอยสิเสียบให้ มักแต่มันเป็นหมู่ดีท่านเห็ดอันน่ะ มันก็แซ่บคือกันล่ะคนบอกว่ามักมันดอกมันปูหายมันดำ <laughs> แต่หนึ่งจิ้มพริกก็ย่างแซ่บคือกันล่ะ อืม พี่น้องเห็ดเห็ดแดงจ้าเห็ดแดงเห็ดแดง แดงเต็มพื้นเลยจ้า เก็บเห็ดแดงกันเด้อบัดนี้พี่น้อง กำลังออกใหม่ๆแขนดีหลาย แข็งเป๊กเลย สวยงาม แล้วก็อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ บานหมดแล้ว แต่เอาได้อยู่ดอก โชว์ดู งาม สวยงาม เก็บดอกนั่น ติ่งดอกงามค่อยได้ โอ้ปุ่นน่ะดอกใหญ่มันน่ะ
อืม
เห็นละ
นี่คงไว้ทั้งคุณ อืมดอกไม้
โอ้เดี๋ยวไปเคลียร์ โอ้เห็ดกอใหญ่งามหลายงามหลายดอกซอจัน
พี่น้องหมอนปลาเอาเห็ด ยุบ
เอ้ยดอกซอจัน งามคัก <laughs> กลับบ้านกันพี่น้องบัดที่เนี่ย โอ้ยน้ำคือใส่เป็นตะแซ่บแท้ แต่กินแซ่บแท้เถอะ เว้ยอย่าไปหากินน้ำไม่ได้ต้ม โอ้ตุคมหมานเห็ดไข่ พี่น้องเอ้ยกว่า เห็ดไข่ขาวเห็ดไข่เขียว โอ้ข่อยหมานเห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่ อืม เห็ดตะไคร้ก็ได้อยู่หลายอยู่หมานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดไข่ ได้แน่อยู่เห็ดไข่ก็ได้เห็นเห็ดกอก็อดเอาบ่ได้ว่าสิบ่เอาดอกเห็ดรวมก็ได้ เห็นมันหลายหลาย เลยเลือกเอา ได้แน่อยู่ดอกเห็ดกอก็ดอกช่อจานไว้บ่เอาก็จักสิถิ่มไว้เฮ็ดหยัง <laughs> เห็ดไข่หนาเขียว เห็ดไข่ขาว เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้หินเห็ดตะไคร้พ้นเนี่ย หมานทุกคนอ่ะ โอ้ คักหลายเนาะ